สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ตื่นเช้ามาบ่พ้นเรื่องเลือกตั้งพี่น้องเอ้ย เขาว่าคนอีสานโง่เลือกพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคน้ำเงินนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนมองเป็นว่าเกี่ยวข้องกับคำว่าสแกมเมอร์เนาะ แต่อยากจะบอกว่าสสในพรรคเขาก็มีคนดีอยู่จ้า ซึ่งชาวบ้านที่เขาเลือกก็บ่ได้เลือกด้วยเงินตราร้อยเปอร์เซ็นต์นักหรอก เขาก็เลือกเพราะว่าเขารู้จักนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนมากแล้วส่วนใหญ่พรรคที่พวกคุณวาดหวังไว้ว่าจะได้คะแนนเสียง ส่วนใหญ่ผู้เข้าสมัคร ประชาชนพี่น้องชาวบ้านบ่รู้จัก เฮ็ดให้เขาบ่เลือก บ่แม่นว่าหยังเดะพี่น้อง หลายคนเขาก็เลือกคนที่เขารู้จัก เลือกคนที่เขาเคยเห็นหน้าค่าตา เลือกคนที่เขาคิดว่าจะเข้ามาช่วยเหลือในเขตต่างต่างของเขาเองนั่นละ เลือกคนที่เคยมีผลงาน บ่แม่นเลือกเฉพาะคำว่าพรรคนั้นพรรคนี้ เออ หั้นเป็นเฉพาะตัวพรรคเขาอาจจะเลือกพรรคที่คุณคาดหวังอยู่ แต่หั้นเป็นคนที่จะนำความหวังของเขาไปทำงานไปส่งเสริมไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาก็ต้องไว้ใจคนที่มีผลงาน หรือแม้กระทั่งคนที่เคยเห็นหน้าค่าตายามออกงาน พรรคที่เราคิดว่าดี สสในพรรคอาจจะไม่เลิศก็ได้เนาะพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างน่ะ มันเกี่ยวกับมุมมองเหมือนกันเดะ มันบ่แม่นว่าเฉพาะเจาะจงแต่อย่างใด เออ ในมุมมองของข้อย ข้อยมองว่า เอ้า ก็รู้จักคนนี้ อีกคนเนี้ยรู้จักพรรคแต่บ่รู้จักคน เออ ซึ่งบ่รู้ว่าเวลาเลือกไปแล้วสิยังเห็นหน้าค่าตากันหรือเปล่า ก็เคย เคย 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 สมัยแต่ก่อนเลือกพรรคที่เรารู้จักแล้วก็เลือก แล้วเขาก็ได้เป็น แล้วเขาก็บ่มาเหยียบบ้านเราอีกจักเทื่อหลังจากที่เขาได้เป็น นั่นแหละเฮ็ดพี่ให้พี่น้องรู้สึกว่าการเลือกคนคนหนึ่งเข้ามาทำงานให้ก็ต้องเลือกคนที่รู้จักและเข้าถึงง่ายแม่นบ่ ซึ่งสสในเขตแต่ละเขตที่เขาเลือกไปนั้นล้วนแล้วแต่เคยเป็นมาในงวดที่แล้ว เออ เว้าแบบบ่อายเลยอย่างสังขะนี่เป็นของพ่อใหญ่ล้ำเลิศ แล้วพ่อใหญ่ล้ำเลิศเพิ่นก็ได้เป็นมาจักสมัยแล้ว และประชาชนคนสังขะเองเขาก็เห็นหน้าค่าตาอยู่โดยตลอด เขาก็เลยเลือกแค่นั้นเอง อันอย่างเขตลำดวน สสบอยเขานั่นน่ะ เขาก็ออกงานดี เขาก็พ้อหน้าค่าตา เขาก็เป็นคนอัธยาศัยดี อันนี้เว้าเฉพาะบุคคล บ่ได้เกี่ยวกับพรรคแต่อย่างใด แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับว่ามักพรรคใดบ่มักพรรคใดเป็นพิเศษ แต่ละพรรคมีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันออกไป ถึงบอกว่าในการเลือกตั้งเทื่อนี้ของข้อย ข้อยบ่มีธงในใจ ไผสิได้เป็นก็ช่าง แต่ข้อยเดาไว้ในใจแล้วว่าไผได้เป็นก็ช่าง จั่งใดพ่อใหญ่หนูก็มาแบบยืนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าการรวมสปีชีส์เราก็เห็นอยู่แล้ว ยกเว้นว่าชนะขาด แต่ชนะขาด พรรคที่คุณคาดหวังก็ต้องไปทำโจทย์มาใหม่ เฮ็ดให้ผู้ที่มาเป็นตัวแทนในการเลือกตั้งหรือมาเป็นผู้รับสมัครเนี่ย ให้เขาเป็นคนที่อยู่ในวงสังคมที่ชาวบ้านรู้จัก และก็ผลักดันให้ออกงานบ่อยๆ เพื่อให้เป็นที่คุ้นเคยกับชาวบ้านก่อนสิมาลงเลือกตั้ง บ่แม่นอยู่ซื่อซื่อไผก็บ่รู้มาลง ไผสิไปรู้จักล่ะ เออ แนมเบิ่งแล้วก็ อุ๊ย บ่ค่อยมักหน้าปานใด อ่า ผลงานก็บ่มี หน้าตาก็บ่เคยเห็น จักว่าเป็นไผมาแต่ไส มาได้ยังไง อยู่ซื่อซื่อโผล่ขึ้นมาในตอนเลือกตั้ง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ มันมีหลายปัจจัย อย่าเอาความคิดเจ้าของมาดูถูกความคิดคนอื่น แม่นบ่ สิคนกรุงเทพสิคนอีสานก็มีความคิดมีหัวคิดเหมือนกัน แล้วแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนจะมองยังไง แต่บางคนก็อาจจะมองว่านายกได้คนอีสานอาจจะมีการพัฒนามากขึ้นก็เป็น